ทิศทางที่ถูกต้อง
ฮะ
สิ่งที่น่ากลัวก็คือถ้าโชว์ฟอร์มไม่ดีแล้วแพ้
อืม
ผลของมันจะเกิดอะไรขึ้นครับณวันที่ สิบเอ็ด วันอังคารที่จะถึงเนี่ย
ถามผมก่อนนะ
มันมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาให้กับทีมชาติอีกเปล่า
อืมอืม
ถามถามผมก่อนนะ
ครับ
เอ่อพูดในเรื่องของการรับมือกับความกดดันก่อนนะครับ
อืม
อืม
คือคุณทำใจได้เลยครับนักฟุตบอลทีมชาติทุกท่านนะครับรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ครับ
ในเรื่องการดูแลทีมชาติชุดนี้เนี่ยคุณต้องรับความกดดันตรงนี้อยู่แล้วล่ะ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาบอกไม่อยากกดดันฉันกดดันเถอะ
อืม
อืม
คุณต้องรับอยู่แล้ว
ครับ
นะครับรับการคาดคาดหวังจากคนทั้งชาติอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับอยู่แล้วแล้วก็ต้องเอาชนะมันให้ได้นะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือทีมทำทีมชาติไทยให้ชนะแต่ถามว่าพูดกันตามความจริงนะวันนี้ว่าเรากับซาอุดีอาระเบียเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกัน
ครับ อืม
ปอนต่อปอนเนี่ยเป็นยังไงเราสู้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ อืม
แล้วพูดตรงๆอะไรนะฮะ
ณวันนี้เลยเหรอฮะณวันนี้เราก็ยังสู้เขาไม่ได้เหรอฮะ
โอ้ยผมว่ามาตรฐานเรากับเขาคนละมาตรฐานครับ
อืม
เพราะว่าซาอุเนี่ยแทบจะช่วงก่อนเนี่ย
ครับ
เรียกว่าไปฟุตบอลโลกเป็นเลกูล่าเลยเป็นเรื่องปกติเลย
ครับ
นะครับทีมคือมีมาตรฐานตอนนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายทีมโอเคทีมเขาไม่ได้มาตรฐานไม่ได้อาจจะเป็นทีมที่ดีเท่ากับยุคก่อน
อืม
แต่ถามว่าเราดีกว่าเขาเหรอวันนี้ไม่
อืม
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 นะครับ คือความจริงก็คือเราไม่ได้ไม่
ไม่ได้ดีกว่าเขา
ไม่ได้ดีกว่าเขาหรอกนะครับแค่เขาลงมาใกล้เคียงกับเราหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นแกลบตรงนี้มันก็จะเล็กลง
ครับ อืม โอเคพี่หนุ่มกำลังอธิบายว่าก่อนหน้านี้ถ้าเป็นสี่ปีก่อนหน้านี้แกประหว่างซาอุกับไทยเนี่ยค่อนข้างห่าง
นะ เล่นที่ไหนเราก็แพ้เอาผมพูดตรงๆ
ฮะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราดีขึ้นในขณะที่ซาอุก็
แย่ลง
แย่ลง
อ่าตรงๆใช่
มันก็เลยใกล้ขึ้นใช่ไหมฮะ
มันก็ใกล้ขึ้น
อืม
จนเรามีความหวังไง
ครับ
ถามว่าแพ้เกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
เอ่อมันเป็นการแพ้สองลักษณะนะ
ครับ
ฮะ
หนึ่งเป็นการแพ้ที่แบบว่าโอ้โห
สู้ไม่ได้เลย
ถ้าจะพูด พูดไม่ได้เลยเห็นถึงความไม่ตั้งใจเนี่ย
อืม
อืม
เอ่อตรงนั้นคงโดนด่าเยอะนะฮะ
อืม
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นการแพ้ที่โอ้เห็นว่านักฟุตบอลทุกคนเต็มที่จริงๆอ่ะ
อืม
นะครับทุกคนวิ่งทุกคนสู้ทุกคนอยู่ในระบบที่ถูกต้อง
ฮะ
ครับ
ฮะ
แต่มันจะแพ้ด้วยด้วยปัจจัยอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในฟุตบอลซึ่งใน
อืม
เก้าสิบ นาทีมันไม่สามารถเดาได้เนี่ย
อืม
นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยทำใจได้
ครับ
และยอมรับได้
ครับ
ก็เลือกเอาว่าวันนี้เนี่ยให้ขอให้รู้อยู่ในความจริงซะก่อนว่าเราเป็นทีมที่ที่พูดตรงๆว่าด้อยกับเขาอะ
อืม
นะแต่ถ้าเกิดเราจะเลือกวิธี ที่จะต่อสู้ได้ครับว่าคุณต่อสู้เต็มที่แล้วหรือยังถ้าคุณต่อสู้เต็มที่แล้วแล้วผลมันออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมก็เชื่อว่าในฐานะคนไทยผมเชื่อว่าพวกเราทำใจได้เข้าใจได้
ครับ อืม ครับ
โอเค แฟรงค์ไรการ์ด
อืม
กับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย
ครับ
วินฟริดเชเฟอร์กับทีมชาติไทย
ครับ
โค้ชสองคน ประสบการณ์ทีห่างไง ความประสบการณ์ระหว่างสองคนนี้
วินนี่ วินนี่เหนือกว่าตรงแก่กว่า
เท่านั้นเองเท่านั้นเอง
เอ่อ
ฮะ
รายการอาจจะได้ได้ได้อยู่ในระบบที่ทันสมัยกว่า
ครับ
อืม
ได้คุมบาร์เซโลนา
วินแต่วินวินวินนี่ก็พาทีมชาติแคเมรูนเข้ารอบฟุตบอลโลกไปแล้วเนี่ยฮะ
การทำทีมชาติแคเมรูนเข้ารอบฟุตบอลโลกเนี่ย
นับได้ไหมนับไหม
ผมว่าก็ก็ถือว่าเป็นเครดิตนะครับแต่แคเมรูนก็เป็นทีมที่มาตรฐานสูงที่สุดในใน
ครับ
ใน
แอฟริกาอยู่แล้วอ่ะ
แอฟริกาอยู่แล้วใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากมาก
ครับ
ฮะ
นะครับแต่ ถ้าจะพูดถึงถึงแง่อะไรความสามารถเหรอหรือเปรียบเทียบกัน
อืม
ครับ
ผมว่า
ในในทุกมิติก็ได้ความ
ผมว่าไรการ์ด
จิตวิทยาเอ่อการวางแผนการแก้เกม
ไรการ์ดดำกว่าหน่อย แล้วก็ผมหยิกกว่า
ฮะส่วน
อ่า ก็
วินฟรีก็ผมขาว
ของขาวกว่าแล้วแก่กว่า
ฮะอันนี้อันนี้ผมก็ตอบได้ครับพี่หนุน
แล้ว
<laughs> ผมตอบได้เหมือนกันนะ
มัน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 อย่างนี้
ฮะ ฮะ
เอ่อผมว่าไรการ์ดอย่างที่บอกพี่โก้ไรการ์ดอยู่ในในระบบที่ทันสมัยมากกว่า
ครับ อืม
อืม
ได้มีโอกาสได้จับงานที่โอ้ทำบาร์เซโลนานะ
ครับ
ที่บาร์เซโลนาที่เป๊ปมาถือมาเทคโอเวอร์ต่อจากไรการ์ดเนี่ย
อืม
ผมว่าไรการ์ดวางระบบของบาร์เซโลนามาดีนะตอนที่มีโรนัลดินโญ่มีใครต่อใครเนี่ยบาร์บาร์ซ่าก็เป็นทีมที่เก่งนะเพราะว่าไรการ์ดเขามีไอเดียนะครับเขามีไอเดียที่ดีเขามีวิธีการที่ดี
ครับ อืม
แต่ในขณะที่วันนี้ซาอุมันอยู่ในช่วงที่ยากอ่ะ
ครับ
ฮะ
มันอยู่ในช่วงที่ต้องเขาเปลี่ยนนัก football เงี้ยเขาจะหาซาอิดดีโอไวรันจากที่
อืม
อืม
เลี้ยงหลบเข้าไปยิงอย่างนั้นอีกเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
โอ้ยนัก football อย่างนั้นมันกี่ปีที่จะเกิดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไรการ์ดก็จะอยู่ในช่วงที่ยาก
ครับ
อืม
อยู่ในช่วงที่ยากนะครับเพราะว่ามารับงานตอนที่ที่ทีมซาอุมันมันมันดิ่งลง
ฮะ
ครับ
อ่าแต่ถามว่าเปรียบเทียบกับวินนี่เนี่ย ผมว่าเอ่อ ผมว่าไรการ์ดทันสมัยกว่า
อืม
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 ก็คือความทันสมัยของเขาก็คงมาจากการที่มีโอกาสได้ ทำงานอยู่กับบาร์เซโลนา
modern football
อยู่กับ modern football กว่าจะที่พี่หนุนพยายามจะอธิบายอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ฮะอยู่กับโจทย์ที่ที่มันเร็วๆเนี่ยอยู่ในสปอตไลท์ที่ที่ใหญ่กว่าวินนี่
อืม
ครับ
ที่หายไปเป็นผู้จัดการแต่หลังจากทำทีมอย่างคาสลูเนี่ยประสบความสำเร็จใช่ไหมก็ไปอยู่กับทีมชาติต่างๆในแอฟริกาอะไรเงี้ยเหมือน
อืม อืม
ครับ
เรียกว่าอะไรทำนองเนี้ยผมว่า
อืมอืม
เอ่อ รายการเขาอยู่กับโจทย์ทันสมัยกว่าใน
อืม
อืมอืมอืม
ช่วงสิบปีที่ผ่านมา
อืมอืม
อืม
ผมว่าตัวนี้สำคัญนะ
ฮะ
มันเป็นเกี่ยวกับมุมมองของคนที่เป็นผู้จัดการทีมเลย
เอาล่ะยังไงก็ตาม เราก็ เอ่อต้องให้กำลังใจในวันที่
ครับ
สิบเอ็ด นี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับไม่ได้ติดขัดด้วยปัญหาใดๆทั้งปวงเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆน้ำท่วมไม่ท่วมในวันนั้นเนี่ยนะ
ต้องเชียร์ครับเต็มที่
ครับ
ครับ
ขอประทานโทษนะถ้าเป็นไปได้จริงๆก็อยากจะให้ไป ส่งกำลังใจไปที่สนามราชมังคลาป่ะ
ถูกต้องครับ ราชมังคลากีฬาสถานเวลา
นะ นะ
สิบแปดนาฬิกา
ครับ
ครับไปดูได้ไปดูค่าบัตรผ่านประตูก็ไม่แพง
นะฮะ
นะครับ
สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย
นะฮะ
และ ห้าร้อยบาท
ก็ไปช่วยกันเปล่งเสียงเชียร์ทีมชาติไทยคือสิ่งหนึ่งที่จะต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าการเชียร์ football เนี่ยถ้าเราต้องการให้ football ของเราไปได้ไกลข้างหน้าเนี่ย เราก็ต้องปรับพฤติกรรมการเชียร์ของเราเหมือนกัน
ครับ
อืมอืมผมพูดอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะ
นะครับเราก็ต้องมีความพยายามที่จะเชียร์ทีมทั้งสุขทั้งทุกข์
เรื่องนี้
อืม
นะครับไม่
ต้องอยู่กับทีมอะฮะ
ต้องอยู่กับทีมนะไม่ใช่เอาแต่ว่าชนะเราก็แบบ
ดีใจ
ดีใจมีความสุขแต่ว่า
แพ้แล้วก็ด่าเขา
แพ้เราก็ด่าเขาอะไรเงี้ยเซียนตามเว็บบอร์ดทั้งหลายก็เก่งออกมาเลยนะก็ด่ากันระเนระนาดโดยที่ไม่ได้ไปดูว่าเบื้องหลังมันคืออะไร
รายละเอียดคืออะไร
นะถูกต้องเพราะนั้นถ้าจะอยู่กับทีมจะเชียร์ทีมชาติไทยอยากเห็นทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกจริงๆก็ต้อง
ฮะ ครับ
ต้องออกไปเริ่มต้นวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยครับออกไปเชียร์ที่สนามซึ่งเราจะไปดูกัน
อืม
ผมเสริม
ครับ
ที่สนามครับ
อีกนิดหนึ่งนะ ผมเสริมอีกนิดหนึ่งสำคัญมากครับ football มันมีอยู่สามส่วนผมพูดอยู่เสมอกองเชียร์เป็นส่วนสำคัญมากๆที่จะทำให้ทีมเนี่ย
ฮะฮะ อืม
อืม
มันเดินทางไปได้ไกลเราเชียร์ในทัศนคติที่ดีเนี่ย
ครับ
อืม
ทีมจะเดินทางใน
อืม
ในในทิศทางที่ถูกต้องแน่นอนนะครับและจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าถ้าผมมีอำนาจ
อืมอืม อืม
อืม
ในในชาตินี้ซึ่งก็ชาตินี้ก็คงไม่มีฮะก็
อืม
ผมจะประกาศให้ให้วันอังคารนี้หยุดงานครึ่งวัน
เป็นวันหยุด
อืมอืม
อืม
เพื่อให้ทุกคนได้ไปดู football กันถ้าเราอยากจะสนับสนุนให้คนในชาติรัก
อืม
อืม
กีฬา
ครับ
มันต้องเริ่มจากแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างซึ่งผมว่าแมตช์วันอังคารนี้ก็เป็นหนึ่งในในใน
อืม
turning point ที่สำคัญ
ครับ
หยุดงานแล้วก็ไปดู football กันเลยครับไปใช้ชีวิตอยู่กับ
อืม
football รู้สึกเกี่ยวกับ football ทีมชาติ
ครับ
ช่วยกันเชียร์
อืม
นะครับอ่าแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเราจะทำให้คนในชาติชอบชอบ
ดีฮะดีฮะเพราะ เพราะว่าผมมองอย่างนี้ด้วยพี่หนุนก็คือ
รักกีฬาเนี่ย
สมมุติว่าพี่หนุนให้หยุด คนที่เป็นแฟนบอล
ผมให้คุณหยุดเลย
ให้หยุดไหม
ครับ
คนที่เป็นแฟน เป็นแฟนบอลก็มีโอกาสจะได้ไปนะครับ ส่วนคนที่ไม่ใช่เป็นแฟนบอลเขาก็จะได้รับรู้ความรู้สึก
อืม
รับรู้กระแสว่าเฮ้ยทำไมมันจะต้องหยุดกันถึงครึ่งวัน
ทุกคนได้รับผลกระทบทางดีหมด
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
นะฮะ
ฮะฮะ
อืม
ฮะฮะเฮ้ยวันนี้ใส่แจ็คเก็ตเหมือนสี
นะน่าสนใจ
อ่าอ่า
ทีมชาติเลยนะเนี่ย
ถูกต้อง แล้วดูดิฮะ
นี
ตัว่ใหญ่อย่างกับผ้าใบเนี่ย <laughs>
<laughs>
นี่เสื้อของ
เออเออ
พี่หนึ่ง เอาแอบเอามาให้ลองใส่ดูอ้าวเห็นมันเป็นเสื้อสีขาวน้ำเงินแดงนะ
อ่าลองใส่ดูจะได้
แดง
อากาศในห้องส่ง
ก็เข้า
เงิน
เย็น
กับทีมชาติไทย
ขาวแดง
เดี๋ยวกลัวพี่โก้จะป่วย
พอดี ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามีวิทยาลาวกุลใช่ไหม
โอ้โหตื่น
ใช่ครับ
ที่รออยู่เป็นตอนก่อนตอนสุดท้ายนะ
เต้น
ครับ
วิทยาลาวกุลตอนก่อนตอนสุดท้ายแล้วก็ยังมี football ท็อปสิบของพี่หนุน
มีของผมอีกอ่
มี
ใช่ไหมวัน
า
นะฮะ
นี้เป็นเรื่องสิบผู้จัดการทีมที่ หล่อที่สุดหรืออะไรสักอย่างนะถ้า
เออใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมจำไม่ผิดนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าหมดก้อนแล้วนะฮะกลับมาเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเนี่ยเรื่องทีมชาติเรื่องผล
ครับ
นะฮะ
การแข่งขัน football ที่เพิ่งจบไปเมื่อคืน
ครับ
นะรวมถึงในการแข่งขัน football พรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้าก็จะมีการโปรยสักเล็กน้อย
มีการ
อืม
นะฮะ
โปรยสักหน่อยนะฮะมีแฟนแมนยูมานั่งอยู่ด้วย
แล้วเดี๋ยวเราจะมี ถูกต้องเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนะครับซึ่งเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสัปดาห์หน้าก็จะมีวันแดงเดือด
ครับ ซึ่ง ซึ่งมาทีไรเนี่ยแมนยูก็จะแพ้ทุกที
โอ้โหอย่าพูดสิเดี๋ยวเขาไม่กล้าเข้ากล้อง
นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็จะเชิญมาเพื่อให้แมนยูแพ้
นะฮะ นะครับก็เดี๋ยวไปไปพบกับตามตำนานไปพบกับ
ครับ
football ท็อปสิบ
วิทยาเราครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายเนี่ยก็เปิดสายนะครับก็โทรเข้ามา
ครับ พูดคุยกัน
จะโทรมาพูดคุยกับรายการในเรื่อง football จะโทรมาระบายความทุกข์ของท่านเรื่องน้ำท่วม
เบอร์อะไรฮะ
ก็ยินดีทั้งนั้นนะฮะ
ก็ยินดีทั้งนั้นนะครับมาช่วยกันเป็นเวทีกระจายข่าวเป็นการช่วย บรรยายความอัดอั้นตันใจของท่านด้วย
ครับ
ครับ
นะครับโอเคครับ
เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้ก่อนไหม
อ่าได้ครับได้ครับ
ศูนย์สอง สามสามแปด สามแปดสามเจ็ด ถูกไหมเนี่ย
โอเค
ถูกดี
ถูกไหม
ถูก
เดี๋ยวผมจำสลับกับที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ถูกต้องนี่ศูนย์สองสามสามแปดสามแปดสามเจ็ดถึงเก้านะครับ
ถูกถูกถูกเก่งเก่งเก่ง โอเคครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกับบอลมีกบาลอีกครั้งหนึ่งครับ
พักสักครู่ครับ
ครับผม
บอลมีกบาล เล่าขานตำนาน football รู้จริง
บอลมีกบาล